สวัสดีค่ะทุกคนมาถึงป่าแล้วนะคะ ฝนตกลงมาแล้ว มาดูซิว่าจะมีเห็ดไหม โชคดีมากเลยอะ ตอนที่เราเพิ่งมาถึง มันมี หมอกอยู่ข้างล่าง พอขึ้นมาข้างบนแล้ว หมอกไม่มี มีแดด อากาศดีมาก นู่นก็เห็ดพิษ ปีนี้นะ ยังไม่เห็นเห็ดอะไรทั้งสิ้นเลย นอกจากเห็ดผึ้ง ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหนังไก่ เห็ดมันปู ยังไม่มีเลยอะ เจอแล้วนะคะ ดอกที่หนึ่งของวันนี้ โหเดินพักใหญ่เหมือนกันเลยนะ เห็ด น้อยมากอะ ซึ่งฝนมันเพิ่งตกลงมาเนาะ เราก็รีบเข้าป่าโดยด่วน เห็นหรือยังเอ่ย ใต้ใบไม้นะคะ โห เกิดแบบนอนแบบนี้เลยเหรอลูก ตายแล้วเกิดตรงทางเดินพอดีเลยนะ บนเขามันจะมีทางเดินแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่เป็นถนนหรือว่าทางเดินใหญ่อะเป็นทางที่สัตว์เดินเนาะ ใครวะ ใช่พี่มิกเปล่า เว้ย ขาหัก อุ้ยเสียดายอะ พี่มิกเก็บเห็ดอยู่ข้างบน แล้วก็มีตัวอะไรตรงหน้ากุ๊กไก่ทุกคนเห็นไหม เกลียดมากเลย ดูดิ ดูดิ ดอกนี้ ดอกใหญ่ สวยเด่นเห็นแต่ไกล มีใครเห็นบ้าง เก็บจากตรงนี้ไม่ได้ ต้องเดินไปลงไปข้างล่างแล้วค่อยย้อนขึ้นมา เก็บเห็ดบนพื้นที่ภูเขาเนาะ มันจะยากสักหน่อย เห็นกันหรือยังเอ่ย เฮ้ย ตรงนี้ด้วย เย้ เฮ้ย ตรงนั้นด้วย เย้ <laughs> สามดอก มีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกสิ ผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมา อยู่ตรงไหนกันอีกเนี่ย เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อน ดอกน้อย ดอกน้อยตรงนี้ ปักไม้สิจ๊ะ อึบ ใส่เป๋า ใส่เป๋า ลงสิ ไม่อยากลงเลยนะ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ โอ้ยงามเด้ลูก ดอกนี้สวยมาก ขอถ่ายรูปหน่อยนะลูกเอ้ย ใช้มีดแงะ เดี๋ยวขาหักคารู อยู่นิ่งๆนะลูก ดอกนั้นสวยเด่นมากเลย <laughs> โอ้ย ดีใจ เก็บเห็ดได้ดอกแบบนี้ชื่นใจมาก เห็นกันหรือยังเอ่ย นั่นอีก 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 ตรงนี้กัน ตรงนี้กัน โอ้ย ปักไม้ โอ้ย ขาขาดอีกแล้ว สวย เดี๋ยวอ้อมไปเก็บดอกนู้นกัน สวยจังเลยนี่ดอกนี้ มองมุมไหนก็สวย ดอกนี้ สวยมาก เจออีกแล้ว มีใครเห็นเห็ดบ้างหรือยัง เห็นกันหรือยังเอ่ย นี่นี่นี่ ตรงนี้ เวลาเจอหนึ่งดอกแล้วนะ ต้องมอง ให้รอบๆทุกครั้ง เอ้ยอยากกลิ้งลง เห็ดผึ้งขาลาย ไม่เก็บนะ รอยมีคนหักทิ้งไว้อะ ต้นแก่ หายากเด้อเห็ดช่วงนี้ เจออีกแล้ว <laughs> ดีใจมาก ดอกนี้ พอมองแทบไม่เห็นเลย นี่อะไรเนี่ย ขนมปัง ดอกที่มองแทบไม่เห็น นี่มันซ่อนอยู่ข้างใน ตรงนี้นะคะ อุ้ยเก็บได้บ่ ตาย โอ้ย คือนิ่มมากเลยอ่ะมันแก่อยู่ข้างใต้นี่ อุ้ยแต่มันกินได้นะแต่ว่า เห็นข้างหลังนะคะนี่ มีแมลงแท้หูเสียดายมากเลยดอกนี้สวยมาก หมกให้มิดหมกให้มิด ทุกคน ดีใจแรงมากใจเต้นแรงมากเจอดอกใหญ่เห็นแต่ไกลตรงนู้นมีใครเห็นไหมจุดขาวๆ ไม่มีใครอยู่แถวนี้นะพอกุ๊กไก่เจอตรงนี้ด้วยอีกหนึ่ง นี่ ตายต้องรีบเก็บ โอ้ดอกนี้สวย สวยมาก เราก็ไปตรงนู้นกัน รีบรีบรีบ เก็บได้หรือเปล่าวะ นี่ดอกใหญ่ที่สุดเลย ดอกใหญ่ที่สุดแล้ว ว้าว สวยมากมาคลำขาหน่อย กรี๊ดจริงๆนะดอกนี้ ขาขา ขา ดูเลยข้างล่างข้างล่างโดนทากกินเอากล้องมา แต่ว่าสวยมาก ดอกใหญ่มาก โอ้ยตายแล้วลูกแม่ ถึงจะแหว่งนะขอบอกเลยเนี่ยแหละ ที่ชาวอิตาเลียนใฝ่ฝัน มาเจอเห็ดผึ้งดอกนี้นะคะมันเกิดยังไงเนี่ย เกิดยังไงเนี่ย โอ้ยนาน ทำขาหักจนได้ อ๋อ สองดอกติดกัน โอ้ดอกเล็กๆแก่แล้วนะ เอาสิจ้า มีใครเห็นเห็ดไหมเอ่ยง่ายนะดอกนี้ไปดูใกล้ๆดูใกล้ๆก็เอ๋ อยู่นี่ไง เอา <laughs> ตรงนี้อีก นี่มีอีกไหมเนี่ยต้องค่อยๆมองเดี๋ยว เก็บสองดอกนี้ก่อน อ้าวนั่นไง โอ้ยเก็บเห็ดเป็นอะไรเนาะ มีดก็มีเอาออกมาสิ ขาหักเลยอะ ดอกนี้ถ้าใช้ไม่ใช้มีดนะ ขาหักอีกแน่ กระเด้งเลยอะ มีดห้ามลืม นี่โมเด
Oh, 2, 4 rossi e basta. Giù di sotto uno bellino così, non so dove.
ดูดิ นี่ มีใครเห็นเห็ดดอกงามหรือยัง ดอกนี้งามมากเลยนะ เหมือนอันปังแมนมากเลยอะ ไปดูสิจะใช่ไหม ปีนี้ยังไม่ได้อันปังแมนแม้แต่ดอกเดียวเลย โอ้ ขาสั้นเชียว เฮ้ย เกิดยังไงเนี่ย ดูสิ สวยอยู่เนาะ เตี้ยมาเชียวดูดิ <laughs> วันนี้อากาศดีมากเลยนะ เดินเตร่ไปเตร่มานะ จากที่เหนื่อยมากเริ่มหายเหนื่อย แล้วก็แบบเริ่มไม่อยากหาเห็ดแล้วอะเดินเล่นๆ เจอเห็ดตรงนี้ เดินรอพี่มิกไง พี่มิกขึ้นไปข้างบน สวยด้วยนะดอกนี้ เห็นกันได้ยังเอ่ย เห็นชัดนะ นี่ไง นี่ไง สวยขนาดนี้จะพังไหมเนี่ย ค่อยๆหมุน พอเราก้มเก็บจากข้างบนไม่ได้หัวทิ่มนะ อุ๊ยไม้ งามมากเลย ขอถ่ายรูปหน่อย ตรงนี้สวยมากเลย เจออีกแล้ว ดอกนี้เห็นชัดมากเลย ค่อยหมุนอีกเหมือนเดิม จะพังไหมเนี่ย ดอกดูแก่เหมือนกันนะ แล้วดูขามเตี้ยๆยังไงไม่รู้ เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ยโอ้ย ฮะ อยู่นี่ค่ะ มี เอานะ แบบนี้เอานะจ๊ะ เดี๋ยวแบ่งให้ครึ่งนึงละกัน คนละครึ่ง คนละครึ่ง
Ho lasciato lì, c'era due die bai neri.
เออเนี่ย ไอปีเนี้ยไอแมลงดำๆที่กินเห็ดเนี่ยแพร่หลายมากเลยนะ เฮ้ยเสียดายมากเลยอะ เจอมันกินหลายดอกเลยอะ แบ่งกันคนละครึ่ง <laughs> ครึ่งหนึ่งก็ยังเอาอะ พี่มิกลงมาแล้วเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะวันนี้สนุกเหมือนเคยนะ
อืม
เดี๋ยวไว้มาใหม่ไม่รู้ว่าจะมีอีกไหมเห็ดหนังไก่มาแล้วนะพี่มิกเพิ่งเจอ 2-3 ดอกเล็กๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ